เดียวกาโตนวินนกาโตนนวันอุปปา อุปปา
มีประเทศอะไรบ้างนะ
อุบ้า อุปปา
อูกันดาหรือเปล่า
อุกันดา
อะไรอีก
อุปปา อุปปา
แล้วอะไรอีกใน
ไนจีเรีย ยังไงก็มี
อ๋อ แล้วก็อะไรอีก
อุกันดาก็มี
อูกันดา
อุกันดา
เคนยาด้วย
เคนยาไหม
อุกันดา
เคนยานะไม่ใช่คนยานะ
เคนยา
อุกันดา
อูกันดาเคนยาไนจีเรีย
เคนยา
อืม ไนจีเรีย
เคนยา
เคนยาค่ะ
เคน
ไนจีเรียแล้วก็เอธิโอเปีย
เคนยา
เคนยานะไม่ใช่คุณย่านะ
เอธิโอเปีย
เคนยา
<laughs> อย่าล้อเลียนคุณย่าส
เคิน มีประเทศ เอา
ประเทศอาโอ๊ต
มีเลยเหรอ
เอาเลี้ยงหมีไว้
เหรอเลี้ยงเลี้ยงหมีสีอะไรลูก
อาอาโอ๊ตอาโอ๊ตจับหมีได้
โอ้ยเหรอ
ได้
ทำไมถึงจับได้ล่ะอาโอ๊ตเป็นอะไร
ปีศาจจับหมีเป็นปีศาจจับหมี
อุ้ยเป็นปีศาจจับหมีเหรอ เป็นเวท
เอียน
เวทเทอรีแอเรีย
อัพ อืม
อาพูดจับหมีได้ไหมคะ อาชมพู่จับหมีได้ไหมคะ
อาชมพู่ดูแลหมีไว้ อาชมพู่ป้องกันหมี อาชมพู่ป้องกันอาโอ๊ต
อ๋อ โอ้เหรอ
อาโอ๊ตก็จะป้องกันหมีไว้
อ๋อเหรอ
อา หมีอาชมพู่ป้องกัน เข้าไปให้หมีเข้าไปในท้อง
โอ้มีหมีเล็กๆอยู่ในท้องอาชมพู่เหรอ
อาชมพู่มีหมีตัวเล็ก
เหรอเหรอมีตัวเล็กผู้หญิงหรือผู้ชายอยู่ในท้องอาชมพู่อ่ะ หึ
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงก็เป็นน้องของหวานนะสิใช่ไหม
เด็กผู้หญิงเป็นหวาน
อ๋อ she is a girl เหรอ
เออ
She is a girl เหรอ ที่อยู่ในท้องอาชมพู่อ่ะ แล้วเขาชื่ออะไรอะคะ
He is good.
He is a boy
อยู่ในท้องอาโอ๊ต
โอ้ยอยู่ในท้องอาโอ๊ตชื่ออะไร
อาโอ๊ตอาโอ๊ตพา ลูกน้อยมา ให้หยกให้หยกหยกเพลิด
อ๋อ ลูกลูกน้อยอาโอ๊ต
ยนเล่นผ่าน อาลาหังซ้ำ ผู้ว่า เอาดอกไม้ เอาใบบัวบูชามาด้วย
อ๋อ
ทำไมเอาดอกใบบัว บูชามาด้วยเนี่ย
เอาเอามาบูชาใครล่ะ
บู
ฮะ
ไม่เอาเห็นไหม
หลวงปู่ สาธุ
มีพ่อออกแม่ออกเพียบ
ไหนหลวงปู่อยู่ไหมนี่ลูก หลวงปู่อยู่ไหม
พ่อออกแม่ออก พ่อออกแม่ พ่อออกแม่ออก
ใช่
มันพ่อออกแม่ออกพ่อพ่อดกรักแม่ดกแม่ดกรักพ่อดกพ่อดกรักลูกดกแม่ดกรักลูกดกด้วย ดูว่ามีคนอยู่ไหม ก็ดกไปหา เอาแม่ แม่กำลังนอน ต้องดูที่ ออนโก ไปออก เด็กเด็กไป โดนหนีบใส่
จ้าเอ๋ เออจ้าเอ๋ปู ไปไหน
ย่องเข้าไปป่า ตามเพื่อน ย่องเข้าป่า มาใส่ตามใส่ย่องตาม ไอ้ ย่องตามย่องตามตัวเอง มันก็จะอ่อนแอ ไป ใส่ผ้าถุงแม่
พระสงฆ์ ดีมาก ดีมากดีมาก โอเค
เกล เกลียว เกลียวกล้วยเล็กเกลียวกล้วยเล็ก งอ อืม อืมอันนี้เป็นงองอ อันนี้เป็นงอ เป็นงอ
ใช่ไหม
วัว